สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับใหม่ศรีมณีแดงอีกแล้วเนาะจ้า ชาวนานอร์เวย์แชนแนล พี่น้องจ้า เบิ่งใหม่ศรีสิเอา เบิ่งแกะออกลูกให้เบิ่ง มันออกมาแล้วนี่ เห็นบ่ น่าจะเป็นสีดำ เพราะว่ามันออกมาสีดำตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง มันลูกสี่น่ะ สีดำมา สีดำบ่ เออ หรือว่าแค่น้ำคร่ำมันออกมานี่ เดี๋ยวใหม่ศรีสิเบิ่งเด้อจ้ะ โอ้ย ก็สิมีอันนั้นบ่ เดี๋ยวใหม่ศรีสิเบิ่ง โอ้ย ถุงมือใหม่ศรีก็บ่มี บ่ได้ใส่มาพี่น้อง ใหม่ศรีคิดว่ามันสิบ่ออกเร็ว เอ้ย สีดำ เอ้ย โอ้ย สีขาว ใหม่ศรีได้ลูกแกะสีดำตัวหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยว เอ้ย เอ้ย พี่ยูจ๋า อย่าว่ามันรุนแรงเด้อ เอ้ย นี่จ้า มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว นี่จ้าพ่อ ทุลักทุเลแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า อันใหม่ศรีน่ะ มือเดียว เห็นบ่พี่น้อง นี่ เดี๋ยวว่า เห็นบ่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวใหม่ศรีเอาเลือดๆ ออกจักหน่อยก่อนเนาะ เลือดๆ หน่อยหนึ่ง เอ้ย แสง เดี๋ยวกล้องมันปรับแสงจังใด เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อจ้ะ ลูกสี่พี่น้องจ้า ตอนนี้นะเที่ยงเนาะ ประมาณเที่ยงนี่ล่ะ มื้อนี้อันเป็นวันหยุดของประเทศนอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดงานครึ่งมื้อ ใหม่ศรีบ่ได้นอนเมื่อคืนนี้ ใหม่ศรีเลยบ่ไปเฮ็ดงานพี่น้อง ใหม่ศรีนอน ปูขึ้นมาเบิ่งหว่างครึ่งชั่วโมงที่แล้วมั้ง บ่มี บ่หันออกว่าซั่น แป๊บเดียว แป๊บเดียว ตุ๊อ้วน อันตุ๊อ้วนว่าปูขึ้นมาเบิ่งหว่างครึ่งชั่วโมงที่แล้วบ่ออกว่าซั่น เดี๋ยวนี้มึงออกไปเบิ่งดูว่าซั่น มึงสิดีใจได้ ได้แกะ ไปเบิ่งว่าซั่น ได้แกะดำเนาะตัวหนึ่งพี่น้อง มันบ่รู้มันลงมาได้จั่งใดอะ ปีที่แล้วได้สองตัวพี่น้องจ้า แกะดำนะ เดี๋ยวใหม่ศรีสิเอามาให้เบิ่ง อ้าย อยากกินกีฬาเบิ่ง นี่สี่ตัวจ้า ยั่วเยี่ย ยั่วเยี่ย เบิ่ง ผ่านจับปูใส่กระด้งพุ้นเด้พี่น้องจ้า เกิดมามันก็ย่างโลดพี่น้อง โอ้ย ได้เบิ่ง ว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆ นะ <laughs> อันบ่อยู่นิ่งเด้อพี่น้อง นี่ สีดำ สีดำ เจ้าแกะดำได้หนึ่งตัวปีนี้ เดี๋ยวใหม่สิเว้าให้ฟังนะจ๊ะ ตั้งแต่เริ่มแรกได้แกะดำนะ ได้ใหม่ศรีมาอยู่ ปีนี้ 15 ปี แล้วก็ทำคลอดเป็นหมอตำแยน่ะ 13 ปีนี่ละเต็มๆ แล้วเพิ่งได้แกะดำน่ะ เพิ่งได้แกะดำอะ ปีกาย ปีที่แล้วเนาะจ้ะ สองตัว อันที่ได้น่ะ เพราะว่า บ่แม่นเพราะว่าดอก อาจสิแบบ อาจสิเป็นจั่งหยังบ่รู้ อาจสิแบบ เขามีเชื้อมาจั่งใดบ่รู้คือกันพี่น้อง แต่ว่าปีที่แล้วอะ ของเพื่อนบ้านเนาะ ใหม่ศรีน่ะไปทำคลอดให้แกะเพื่อนบ้าน บัดนี้เพิ่นน่ะมีแกะสีดำ เพิ่นว่าอันพ่อพันธุ์น่ะมาจากออสเตรเลียว่าซั่น บัดนี้ใหม่ศรีนะ อันว่ามันงามจั่งซี้น่ะนะ ว่ามันงาม ว่าอันมันตาฮักจั่งซี้ เหมือนเพื่อนบ้านก็เลยว่าเอาไปแม้ว่าซั่น ตัวหนึ่งสองตัวกูเอาให้ว่าซั่นละว่า อันมึงอะมาซอยกูตลอดเลย เดี๋ยวกูเอาให้ตัวหนึ่งสองตัวว่าซั่น ใหม่ศรีว่าบ่เอาดอก เพราะว่าปู่ลาวบ่มักแกะดำเนาะจ้ะพี่น้อง ลาวแบบลาวมักแต่สีขาวจั่งซี้หั้นนะ แบบลาวบ่เคยมักแกะสีดำจั่งซี้นะ ก็เลยว่า ใหม่ศรีก็เลยว่าบ่เอาดอกว่าซั่น อันนี้ใหม่ศรีไปเฮ็ดคลอดให้แกะเพิ่นตอนเช้าเด้ บัดนี้ตอนเที่ยงมา ตอนเที่ยงๆ บ่ายๆ มา แกะตะของคลอดมา ใหม่ศรีได้สีดำสองตัวพี่น้อง ใหม่ศรีหัวว่าซั่น เพราะว่าหยัง เพราะว่าอันเพื่อนบ้านลาวสิเอาให้สองตัว ใหม่ศรีบ่เอา บัดนี้ของตะของมาคลอดเองก็ได้เอาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ปู่ว่า เฮ้อ ว่าซั่น มันคือมีสีดำมา ว่าซั่น <laughs> สงสัยเพื่อนบ้านมาลักลับ <laughs> <laughs> เพราะว่าของเพื่อนบ้านเขามีสีดำเนาะพี่น้อง อันพ่อพันธุ์น่ะนะ <laughs> พวกข้อย ใหม่ศรีเลยว่า โอ้ย สงสัยเพื่อนบ้านมันมาลักลอยอยู่เด้อ ซั่นดอก บ่แม่นแต่คนเด้พี่น้อง ลักลอยกันนั้น <laughs> แกะก็ลักลอยเป็นเด้ <laughs> เอ้ย แต่กะตาลิโตนอยู่เด้พี่น้อง ใหม่ศรีเห็นปีที่แล้วอะ แกะดำอะ เวลามันเห็นชัดกว่าตัวอื่นเนาะ มันเห็นชัดกว่าอันสีขาวแม่นบ่ล่ะ คือมันแตกต่างเขานั่นนะ แล้วบัดนี้ เวลาเฮาย้ายเขาน่ะ เวลาเฮาย้ายเขาไปรวมกันกับแม่อื่นน่ะ แม่อื่นจะมักแบบ แม่อื่นจะมักแบบชนเขานั่นแหม มันบ่แม่นลูกของมันเนาะ แบบเพิ่งย้ายเข้าไปหากันใหม่ๆ จั่งซี้ แม่อื่นก็แบบมักชนมักตำจั่งซี้นะ ตาสงสาร ตาลิโตน เบิ่ง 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 พอเกิดมาปุ๊บ มันก็พากันย่างยั่วเยียยั่วเยีย พี่น้องเบิ่ง หานมนะ หานม หานมนะ ย่างหากินนมเด้นี่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ทันให้กินเนาะจ้ะ ต้องปั๊มนมแล้วก็แบ่งให้กินเท่าๆ กัน เบิ่งแหน่พี่น้อง ตาฮักบ่ สีดำข้อยนั้น ว่าแม่นสิได้สองโตคือปีที่แล้ว ได้โตเดียว เอ้ย เจ้ามาได้จั่งใดนี่นะ เพื่อเจ้าเอิ้นแกะดำนะ เบิ่งตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวผู้ โอ้ย <laughs> ปีที่แล้วได้ตัวเมียสองตัวเนาะจ้ะ ปีที่แล้วได้ตัวเมียสองตัว แต่ว่าเขาก็บ่มีลูก อันนี้แกะ เป็นแกะเนื้อเนาะจ้ะ แต่ว่าใหม่ศรีก็สิบ่เว้าให้ฟังดอกว่าเฮ็ดจั่งใดมันน่ะนะ เพราะว่าก็บอกว่าแกะเนื้อก็รู้แล้ว มันก็เป็นธรรมชาติของชีวิตเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เฮ็ดจั่งใดต่อไป เฮาก็ ใหม่ศรีก็บ่เว้าดอก เพราะว่ามันก็บ่อยากให้แบบมันตาฮักจั่งซี้หั้นนะ ก็บ่อยากให้แบบ ก็บ่อยากเว้าคำที่มันแบบบ่ดี บ่อันนั่น แล้วก็บางคนก็สิเศร้าเสียใจจั่งซี้ ก็บ่อยากไอ้นั่นเนาะจ้ะเนาะ มันไม่ใช่แกะนมจ้ะ บอกได้เลยว่ามันเป็นแกะเนื้อ ก็สิคือเนื้องัวเนื้อไอ้นั่นจั่งซี้หั้นนะพี่น้อง ก็สิคืองัวเนื้องัวอิหยังจั่งซี้ ก็สิอย่างว่า โอเค คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวใหม่ศรีสิถ่าย สิเว้าเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับแกะ เกี่ยวกับฟาร์ม เกี่ยวกับชีวิต เกี่ยวกับการทำงานของใหม่แกะ เอ้ย ของใหม่ศรีให้ฟังเนาะจ้าเนาะ ว่าเป็นจั่งใด จั่งใดก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้อง ฝากติดตามอยู่ให้กำลังใจกันไปโดนๆ แหน่เด้อจ้า อันใหม่ศรีไปหาพี่หาน้องช้าแหน่จั่งใดก็ขออภัยเด้อจ้า กราบขอโทษขออภัย เพราะว่าใหม่ศรีก็ยุ่งๆ อยู่จั่งซี้ล่ะ โอเค เดี๋ยวจั่งใดก็ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ